โคตรเฟี้ยวเลยนะผมบอกตรงโคตรเฟี้ยวนะ แรงสะใจจริงๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนาะบอกเลยมาในรูปแบบใหม่นะครับเป็นรูปแบบที่ ทำครั้งแรกเนาะไม่รู้มันจะดีหรือไม่ดีหรือไม่ work เนาะแต่ก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับ vlog วันนี้เนาะเราจะพาไป โครงการรีวิวรถแบบใหม่นี่ครับเป็น vlog ที่ผมบอกเลย ทำครั้งแรกอาจจะเคอะเขินหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันเดี๋ยวขออนุญาต พาเจ้าตัวนี้ไปรีวิวเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันบนท้องถนนดีกว่า สำหรับวันนี้ผมบอกเลย ออกเต็นท์ดีกว่า เนาะเราจะไปทดลอง test drive เนี่ยครับ ว่า มันจะถึกทนขนาดไหนสำหรับ Ford Ranger เนาะ Ford Ranger นะครับถนนนะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ รถค่อนข้างที่จะติดนะครับถ้ารถไม่ติดก็ไปไม่ได้เนาะ ว้าวอันนี้แค่เกียร์หนึ่งนะปุ๊บเกียร์3นะครับนะอู้คันนี้มันตีนนี่ขี่รถแบบวัยรุ่นนะครับต้องเปิดกระจกรับลมนะเปิดกระจกรับลมกันนิดหนึ่งนะครับฟังแค่เสียงก็รู้แล้วว่าแรงไม่แรงอ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ จัดไปวัยรุ่น3เกียร์ เฮ้ยแถมให้แถมให้ เอาให้สุดเอาให้สุด6 สปีดโคตรเฟี้ยวเลยนะผมบอกตรงโคตรเฟี้ยวนะ แรงสะใจจริงๆก็นี่เดี๋ยวเรารอตากล้องเซตกล้องอะไร เล็กน้อยนะครับเดี๋ยว ถ่ายได้แล้วนะสำหรับเจ้าตัว Ford คันนี้เนาะ ผมบอกเลยเฉียบเฉียบจริงๆนะสำหรับคันนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านจริงๆวันนี้มาอีกแล้วนะมาพบกับผมอีกแล้วปาล์มเอทีนะครับสำหรับวันนี้ผมบอกเลย จะเป็นการทำคลิปแนวใหม่แปลกใหม่หน่อยนิดหนึ่งเนาะวันนี้นะมาเลยมากับรถซิ่งโดนใจวัยรุ่นยิ่งเป็นรถซิ่งในราคาที่ถูกโอ้โห ชอบและรถซิ่งผมบอกเลยสภาพดีสภาพเยี่ยมต้องคันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวข้างหลังนี้ Ford Ranger นี่ครับ 2.2 XLT ในปีโมเดล 2014.2015 นี่ครับสนนราคาอยู่ที่ นะผมบอกเลยสนนราคาอยู่ที่ 389,000 บาท เท่านั้นเองนะครับที่สำคัญคันนี้ผมบอกเลยแต่งยังกะ โดนใจวัยรุ่นสุดๆไม่เชื่อลองไปดูใน vlog ได้นะครับนะ vlog ที่เราถ่ายกันมานะครับโอ้ยผมบอกเลยเกียร์3วัยรุ่นชอบนะครับนะเดี๋ยวเราพาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นอย่างไรกันบ้างนะ โอ้โหมันไม่ได้หนักนะผมบอกเลยมันไม่ได้หนักนะแต่มันก็หนักอยู่นะครับเครื่องยนต์คันนี้ผมบอกเลยใหม่สุดๆนะใหม่แบบโอ้โห นึกว่าโฉมใหม่อ่ะนึกว่าโฉมปีใหม่อ่ะ2018อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคันนี้นะเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเทอร์โบ 1 ให้เทอร์โบมาด้วยนะต่อให้มันแบบว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่เนาะแต่ว่าให้เทอร์โบมาที่ค่อนข้างแรงนะครับคันนี้ทำแรงม้าได้ประมาณ125แรงม้าเนาะซึ่งประมาณ 5,000 ถึง 6,000 รอบนะครับแล้วก็ระบบแรงต่างมีมาให้เบรก ABS อะไรต่างมีมาให้เนาะถ้าอยากรู้ว่าชนไหมมาเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เริ่มที่กระโปรงกันเลยกระโปรงเนี่ยที่จริงเนี่ย นะผมจิกดูแลรอยเล็บมันยังขึ้นอยู่แสดงว่าอันเนี้ยแล้วก็ดูอะไรต่างๆนะครับโลโก้อะไรต่างๆกระโปรงเดิมนะกระโปรงเดิมนะกระโปรงเดิมแผงฉนวนความร้อนอะไรต่างๆเหมือนเดิมเป๊ะนี่ครับโอเคกระโปรงไม่เคยเปลี่ยนการันตีนี่ครับน็อตนะอาจจะมีแบบ ดูทรงแล้วเหมือนจะมีแบบไขบ้างนะครับไขบ้างเนาะเล็กน้อยนี่ครับแต่ว่าในส่วนของซ้ายขวาอะไรต่างๆนะผมไม่เห็นรอยบุบเข้ามาหรือว่า ความแตกต่างกันเลยนะ แสดงว่า ไม่มีการชนข้างไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา ผมมองว่า ไม่มีนะด้านหน้านะผมบอกเลยมาถึงด้านหน้านะ มีกระจกไอ้ตรงนี้ให้ด้วยนะไอ้ตรงนี้ผมบอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆนี่ครับมันสามารถทำให้คนขับเนี่ยมองได้เลยนะว่าการจอดรถเนี่ย ริมฟุตบาทเนี่ยเราจะเหยียบเส้นไหมหรือเราจะปีนไหมอะไรต่างๆหรือเราจะชนด้านหน้าไหมอันนี้ช่วยมากช่วยมากเพราะว่ามันจะมองซ้ายขวาปุ๊บด้านหน้าได้อีกนะถือว่าอันนี้ถือว่าดีแต่ผมเคยเห็นเฉพาะใน Fortuner นะแล้วก็ไฟเนี่ยก็โอเคโฉม2014ไฟหลอดนะฮาโลเจนนะครับ โอเคไม่เทียบเท่าโปรเจคเตอร์แต่ว่าเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนถูกนะครับขาดเปลี่ยนสบายเนาะตัดหมอกก็เป็นหลอดเหมือนกันเช่นเดียวกันนะซึ่งถือว่า Ford ยังไม่ได้ยัดเทคโนโลยีมาในปี 2014 ยังไม่เหมือนในตัว ปัจจุบันที่ยัดเทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะนะครับ มาถึงส่วนในซุ้มล้อเลยครับคันนี้ผมบอกเลยมาพร้อมแม็กเวลเนาะยางเนี่ยยางให้สไตล์ออฟโรดนี่ครับเป็นในส่วนของ R111 คันนี้ยางปี 2018 นะซึ่งถือว่า โห ใช้งานได้ดีนะครับประมาณเอาไปใช้งานเนี่ยจริงๆอ่ะก็ใช้งานได้อีกนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็มาตรงบันไดข้างบ้างนะครับบันไดข้างก็มีมาให้เนาะบันไดข้างก็มีมาให้เหมือนเช่นเดียวกันเห็นไหมบันไดข้างถือว่า คลาสสิกผมว่ามองดูแล้วคันนี้มันจะไม่ได้เรื่องของความเป็นแบบใหม่เทคโนโลยีอะไรต่างๆมักจะไม่ได้นะแต่ว่าได้เรื่องของความคลาสสิกนะครับคลาสสิกเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบจริงๆซึ่งคันนี้ผมบอกเลยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าท้ายเนี่ยมีการโดนชนมาไหมมีการทำสีอะไรมาไหม ท้ายเนี่ยผมมองว่า ดูก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน นะ โอเค ร่องรอยไม่มีนะครับสีล่ะสีทำไหม ที่จริงอ่ะมันจะมีเครื่องวัดเนาะซึ่งสามารถวัดได้จริงกว่ามือผมอีกนะครับ สีเนี่ยรู้สึกเหมือนจะไม่มีการเก็บงานมาด้วยนะ เฮ้ย
เดิมๆแห้งๆ
ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ สีมันรู้สึก ไม่ทำนะเนี่ยแต่ว่าปี 2014 นะขาวสดสวยยังอยู่ยังสดสวยอยู่เลยอาจจะมีการตกแต่งขอบโคมนะครับปอดโดนใจวัยรุ่นเนาะซึ่งแต่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะว่าค่อนข้างที่จะสวยเนี่ยและช่วงล่างเนี่ยผมบอกเลยนะในเรื่องของท่ออะไรต่างๆนะครับนะ โหยเสียงเนี่ยกระหึ่มท่อเนี่ยก็ท่อแต่งมาเช่นเดียวกันนะแล้วเรามาฟังเสียงของเครื่องยนต์กันดีกว่านะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเสียงเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน นี่แค่เสียงสตาร์ทนะเอาแค่เสียงสตาร์ทเนี่ยก็ดังละ เดี๋ยวเราลอง test ก่อนแบบรอบเบาๆนี่ครับรอบเบาๆนี่รอบเบาๆนี่ครับ ดูรอบขึ้นนะครับนี่ยังถือว่ารอบต่ำอยู่นะ มาถึงในส่วนของเกียร์เนี่ยผมบอกเลย manual เนี่ยวัยรุ่นชอบนะครับระบบแอร์นะครับแอร์เนี่ยยังเป็นระบบของ single zone และดิจิตอลก็บอกแล้วคันนี้ no technology นะครับยังเป็นในรูปแบบโฉมเก่าแต่ว่าได้ความเรื่องของความคลาสสิก numpad นะครับ numpad มีมาให้นะซึ่งถือว่าเฮ้ยดีนะดีนะผมชอบนะผมชอบนะผมชอบมากๆเลยนะเนี่ย นี่ครับปุ่ม numpad อะไรต่างๆมีมาให้ถือว่าค่อนข้างดีจอแสดงผล MID นะครับมีมาให้เช่นเดียวกันเฮ้ยมันมองว่ามันแบบ อ่ะจริงๆอ่ะถ้าใครไม่ได้ชอบเรื่องของเทคโนโลยีอะไรมากมายอ่ะผมมองว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะคลาสสิกเลยนะ สุดๆไปเลยคล้ายๆแบบ Civic 3 ดออะไรอย่างเงี้ยแบบ เท่ๆ cool ๆนะครับกระจกเนี่ยก็ ไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วแหละไม่ได้ให้มาอยู่แล้วแหละแล้วก็ที่ใส่แว่นอะไรต่างๆก็มีมาให้เนาะไฟอะไรต่างๆก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเนาะสำหรับเจ้าตัวคันนี้เนาะบรรยากาศแบบนี้นะครับผมบอกเลยอยากไปกางเต็นท์สุดๆเนาะซึ่งคันนี้ผมบอกเลยนะขึ้นเหนือร่องใต้นะครับกางเต็นท์บนภูเขาหรืออยากจะไปแบบอยู่บ้านริมชายหาดเนาะไปได้ทุกสถานที่นะครับผมบอกเลยคันนี้คุ้มนะครับคุ้มไม่คุ้มสุดๆเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนี่ครับโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ด้านล่างนี้นะครับ 061-457-8888 นะครับนะเสียงอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ตามอย่าลืมติดตามนะครับชมช่อง YouTube AT Channel ช่องนี้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะและก็นี่ครับสำหรับคลิปไหนที่ว่าค่อนข้างโอเคไม่โอเคคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงและพัฒนาต่อนะครับวันนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกล่าวอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอจากตัวเราไปก่อนสวัสดีครับ